นี่คือความสวยงามที่เป็นธรรมชาตินะคะ ว้าว ธรรมชาติสร้างสรรค์ อันนี้อีกด้านหนึ่ง ตื่นเช้ามาดูท้องฟ้าช่วงเช้าของวันนี้นะคะ เข้าเดือนธันวาเนาะ สวยค่ะ สวย ดูสิ เมื่อแสงสีทองสาดส่องนภา กระทบลงมาห่มใจ ว่าซั่น มื้อนี้แปลกนะคะ ตื่นเช้ามาท้องฟ้า ช่วงนี้ก็ประมาณ6โมงนะ 6โมงเช้า สวยมากเลยนะคะ นอนอยู่แหงนเปิดม่านดู อ้าวว่าซั่น ทำไมท้องฟ้าวันนี้ก็แบบว่าเนาะ ดูดิ แต่หลายๆที่อาจจะสีสวยกว่านี้นะ แต่ทางนี้ประมาณนี้นะคะ นะ ลมก็เอื่อยๆเย็นสบายแล้วดูดิ นะ จะเข้าปีใหม่แล้วอะไรอะไรก็คงจะดีขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ส่งท้ายปีเก่าเนาะ ในเดือนธันวา ดูเป็นคลื่นนะคะ เป็นคลื่น เป็นชั้นนะคะ ชั้นบรรยากาศ เฮ้ย ทำไมเป็นมัวๆอย่างนี้ล่ะเธอ นะ กำลังจะหมุนด้านบนให้ดู แต่เขาเหมือนเป็นมัวๆลางๆนะ ลมเอื่อยๆนะคะ นี่แหละค่ะ บรรยากาศบ้านฉันนะคะ <laughs> แต่ละเช้าก็จะดูแตกต่างไป แต่วันเนี้ยดูดิ สวยมาก สวยมาก เนี่ยดูให้ดูด้านล่างนะว่าไฟยังไม่ปิดเลยอ่ะ น่ะ เห็นไหม แต่ด้านบนน่ะ ดูสิ ชั้นบรรยากาศท้องฟ้านะคะ ดูดิ คือแถวอื่นที่อื่นก็อาจจะสวยมากกว่านี้ แต่ที่บ้าน ฉันนะคะ บ้านนอกlifestyle ก็จะประมาณนี้นะคะ เอามาฝากกันนะคะ ใครมีท้องฟ้าบรรยากาศช่วงไหนตื่นเช้ามาหรือตกเย็น บรรยากาศยังไงก็อวดโฉมกันได้นะคะ ยังไงเราก็อยู่ใต้ฟ้าแผ่นดินไทยเราหรือในทั่วโลกนะ ใต้ฟ้าแผ่นดินเดียวกันนะคะ พูดผิดประการใดก็ขอโทษขออภัย แต่มันสวยอีหลีนะพี่น้อง สวยงามนะคะ ดูดิ เนี่ย เหมือนครึ้ม พอชั้นด้านบนก็เหมือนครึ้มเหมือนฝนจะตก แต่ตรงเนี้ยพี่น้องจ๋า เป็นแสงสีทองนะคะ เนี่ย แล้วเป็นคลื่นๆ เป็นเหมือนระดับเป็นชั้นบรรยากาศ โอ้ เนี่ย ดูสิ นะคะ ดูดิ แต่เลยไปตรงนู้นน่ะ ก็จะบังต้นไม้เนาะ ตรงนี้ก็จะอย่างนี้นะคะ สวยอะ เออ เนาะ ดูดิ โอเคค่ะ ขอบคุณมาก แค่แบบอยากให้เห็นนำกันเนาะพี่น้องเนาะ FC แอดมินหลายๆ บ้านหลายๆ ช่อง อาจจะมีภาพที่สวย โมเมนต์ที่งามนะคะ ดูมอง เขาเรียกว่าธรรมชาติสร้างสรรค์นะคะ สวยงามนะคะ เหมือนแบบว่าแต้มสีสันนะคะ บางที่อาจจะสวยงามกว่านี้ แต่ที่นี่ก็คือแบบนี้ค่ะ ธรรมชาติบ้านฉันนะคะ ว้าว ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ขอให้มีความสุขทุกท่านนะคะ ในเดือนธันวานะคะ เริ่มต้นนะ ใส่ส่งท้ายแล้วก็ต้อนรับปีต่อไปของเรานะคะ ขอบคุณ บ๊ายบายค่ะ